ลองครั้งที่สองกันมาม้วนเดียวจบ challenge มันต้องได้สิวะ โอ้โหอย่าตายหน้าเส้นเนอะ stage สุดท้ายอีกสาม scene ก็เรียบร้อย มันดัก เล่นเกมจนหิวอะคิดดู มาหนึ่งบิตนะฮะเริ่มต้นใหม่กับเกมเดิม <laughs> ดีโอวาลันทน เยี่ยมครับขอบคุณจันบอลด้วยมา พร้อมจะไปกันหรือยังครับผมพร้อมที่จะจับเงินล้านครับมาถ้าพร้อมแล้วใช่ครับเริ่มต้นด่านแรกใหม่ครับผม โอ้ ไป เก็บกระป๋องคือ quest หลักเก็บคนคือ quest รอง เก็บคนคือ quest รอง พังบ้านคืองานเสริม ฮึบถังขยะมาซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายมา ก็ขยันวิ่งเหลือเกินนะเป๊ปซี่แมนวันที่แบบ ถนนโล่งไม่ลง มาเดินวันที่แบบซ่อมตรงซ่อมซ่อมถนนถนนอะไรบ้าจริงๆเลยเชียว โอ้ยรอดได้ไงวะโซฟาไม่สนใจ รถไม่แอ หนึ่งกระป๋องก็จะไม่ให้พลาด ขอเท่ๆสักทีวะ หรืออาจจะเป็นผลพวงจากนมถั่วเหลืองผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นก็ได้ใครจะไปรู้จะบอกนะ นมถั่วเหลืองแมน ลูกค้าเข้าได้นะครับ เอามา ช่วงเวลาแห่งการปั๊มป๊อก ใครเป็นคนเริ่มคำว่าป๊อกเลยอยากรู้เอาจริง เฮ้ย ว้าโอ้ยหลุด กระป๋องหนึ่ง จะไปเด้งตอนท้าย อ่า ไป ไอ้สกีนั่นแหละ หนีเรียบร้อยหนึ่งดอก เอาไป เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้โดนได้วะ อ่ะพ้นแล้วไปสิบแปดวิ โอ้ยสบาย เก็บไปเก็บสถิติเก้าสิบห้าเต็มถัง โอ้ยตะกี้ตายไปสองตัวเสียดายไม่งั้นนี่โอ้โหสิบกว่าป๊อกไว้มาเบิร์นตรงนี้แหละอ่ะ ใครสั่งใครสอนให้ยืนกลางถนน ไม่ใช่ต้องถามว่าไอ้รถที่ขับมาก็เห็นอยู่ว่ายืนอยู่ จะมาชน บ้าบอ หรือเมื่อกี้เพราะที่ฉันหิว ขอสักครั้ง ที่จะไม่เสียเลย ขอ perfect run สักทีครับวะ ขอบคุณนมถั่วเหลืองผสมจมูกข้าวสูตรน้ำตาลน้อยด้วยนะครับที่ทำให้ผมผ่านมาถึงด่านนี้ อ่ะไป อุ้ยอ้าวกระโดดเลย เลย หมดไปป๋องหนึ่ง นี่ มันไม่เต็มร้อยเลย มันไม่เท่นะมันไม่เต็มร้อยอ้าว ก็วิ่งแซงรถอ่ะ มันเป็นแผนของผมเองครับที่จะถอยให้มาโดนกระป๋องที่ผมพลาดไปครับ ใครจะเชื่อเอาถามจริงใครจะเชื่อ ปึ๊บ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  ไป เอาล่ะ ไต่ทาง มอเตอร์ไซค์ไต่ทางหมุนติ้วติ้วติ้วหลุดอีกกระป๋องหนึ่ง ไม่ร้อยก็ไม่เป็นไร ไม่ตายก็พอแล้ว เฮ้ย อาจารย์เอ๋ ปึ๊บ อ่ะเบรกเบรกตรงนี้ต้องเบรก เบรกไม่ทัน ปุ่มแข็งด้วย ด้วยรักและปุ่มอ้าว อะไรวะ ชวบ สไลด์ ช่วงตูดถลอกของเป๊ปซี่แมนอ้วก ไม่ได้ถลอกเลย อุ้ยแปดป๋อง ห้ามชนเลยแปดป๋อง ก็มาดิครับ อัพ หกกระป๋องมา มันไม่มีเก็บคนเลยได้เลือดเพิ่มอะไรเงี้ยไม่มีเลยเหรอวะ ไป ห้ากระป๋องเพื่อเลือดเต็ม ไม่เต็มแล้วแหละ ชนปุ๊บได้ปั๊บได้ปั๊บชนปุ๊บ ให้สั่งไทยซ่า อ้าว เมื่อกี้ไม่พ้นเหรอ
ไม่ใช่แค่ครั้งนี้หรอกที่โดดไม่พ้น
เฮ้ย <sighs> เหนื่อยแล้วนะ เอาละเริ่มไม่สวยหรูละ เหลือสี่ตัวนี่เริ่มไม่ดีละ เฮ้ยเบรกดิเบรกเบรก ไม่เบรกก็ไปอ่ะอยากวิ่งใช่ไหมไปเลย ตอนนี้ตึงมากนะครับแม้แต่ในช่องแชทตอนนี้ยังไม่คุยอะไรกันเลยนะฮะ เกมตึงเลย เฮ้ย จอยเบี้ยว เฮ้ยพอพอพอกิ้งไก่ กิ้งไก่ซะอันตราย เฮ้ยอี อี อี ฉันจะละเว้นน้าเอาไว้อุ้ย ฉันเก็บร้อยเต็มได้ยังไงนะ ไป ปวดนิ้ว ดิฉันเหลือกี่ตัวนะเมื่อกี้สี่ใช่ไหมได้มาอีกสามก็เป็นเจ็ด เจ็ดก็จะเป็นสิบ ถ้า ถ้าซีน่าไม่ตายเลย ซึ่งยากเพราะนี่คือด่านประตูกล ไปลุ้นกันต่อกับการหนีรถโค้กนะฮะในด่านเป๊ปซี่แมน เฮ้ย ขอเถอะวะ ขอป๊อปเยอะๆฮึดจ้ะ อัดก๊อปปี้สักหนึ่งที โดดหนีพั่วสักหนึ่งอัน อ้าว อะไรครับเนี่ย เอื้อ นึกว่าพ้น เฮ้ย เอาว่าอย่างนั้นมันก็ไม่ต้องเล่นใหม่นะกระต้น ขอตึงๆมือนะครับตอนนี้ จะสไลด์ แดดทำไม เออ ไป โดด เก็บเก้าอี้ทุกตัวที่ขวางหน้า ไปร้อยเต็มรอเราอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เอาต้องรีบแล้วเหรอ ต้องรีบแล้วเหรอ ไป กลายเป็นสิบ เสียไปสองตัว น่าเสียดายนักแล ไม่เป็นไร ไป ห้ามโดด ห้ามโดดที่แปลว่าห้ามโดด นั่นไงห้ามโดดเป็นไงล่ะมึง ชนเลย วิร้อนอะอยากไปเปิดแอร์เลยอะ โอ้โหตึงตึงจัด ชนไม่ได้แล้วป่ะ เรียบร้อย ห้ามโดด ห้ามโดดที่แปลว่าห้ามโดด เรียบร้อย เฮ้ย อ๋อ แป๊บนะเกมเป๊บซี่แมนฉากหลังมีป้ายโฆษณาเบียร์ฮีโร่คืออะไรเอ่ย อยู่ตรงเนี้ยแปดป๊อก ไม่ไปไหน ในหัวตอนนี้คิดตลอดเลยนะ ไอ้ที่อัดไปเนี่ย กูจะตัดยังไงวะเนี่ย พูดก็ไม่พูดเกมก็ไม่ได้ หมดแล้วป่ะหมดแล้วป่ะ ไปหนีรถกันต่อที่เก่าเจ้าเดิม เฮ้ย ไปเอาแล้วใครจะไปเก็บได้ว่าร้อยเต็ม เออ เอา วิ่งใส่ไม้ ปั๊บ สไลด์ สไลด์ กระโดด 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 โอ้ยไม่เอาแล้ว สไลด์ กระโดด สไลด์ กระโดด สไลด์ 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 กระโดด กระโดด ถูกจังหวะด้วย กวาดไม่พ้น ไม่ ไม่หมด มันไม่หมด ไม่เอาก็ได้ ช่วงแดดหนีชา แดดหนีฉากไม่พ้นครับ เฮ้ย แดดหนีฉาก ฉันรักป้ายโฆษณาข้างๆจังเลย อันที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์บอก delicious and healthful คืออะไรก่อน เป๊ปซี่กับเบอร์เกอร์โคตรสุขภาพเลย เฮ้ย เอ้ย ไอ้นี่ลดแล้วเอ้ย เอาไม่ถูกแล้วดีกว่า ปล่อยคิวกระป๋องด้วย เอ้ยไปเลยอะใครไปก็ไปเลย อืม สไลด์ไม่ทัน สไลด์ไป ไป และเราเพิ่งผ่าน stage สามสี่หนึ่งเราจะเข้าสู่ stage สามขีดสอง ที่เราเคยตายซ้ำซากตรงนี้ อี โอ้อาชี หลุดไปป๋องหนึ่ง พอหลุดแล้วก็หลุดเลยนะครับ ก็เลยช่างมันละ ปั๊บ ไป เอาล่ะไอ้ตรงนี้แหละ ที่กินเลือดเราไป ซ้ำแล้วซ้ำแล้วและยังคงเหมือนเดิม ดูสิสิบเอ็ดบล็อกด่านนี้ จะเหลือสักเท่าไหร่ เอ้ยเหนื่อยแล้วนะ ฉันต้องเก็บเลือดไว้หนี ท่อนสูง ฉันมันตุยไม่ได้น่ะ เฮ้ย ออกให้ถูกออกให้ถูกโอเค เฮ้ย สิบสองป๊อกก็ยังได้ลุ้นน่ะ ถังเปล่าไม่เป็นไร ฮึบ อี เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ เอ้ยไม่พ้นอื้อหือ อุ๊ยตอนนี้ ถ้ายังอยู่คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะฮะ ผมรู้สึกเหมือนผมโดดเดี่ยว อย่างน้อยผมอยากมีเพื่อน ถึงผมจะเล่นเกมนี้คนเดียวแต่ผมอยากมีเพื่อนคุย อ้าวโดดหนีกระป๋อง โดดหนีกระป๋องแล้วล่าสุด อื้อหือ วิห้าป๋องเองเหรอ ฉันพลาดไปห้ากระป๋องเองเลยเหรอ อุ้ยตาย เอาเวลาที่ไหนมาอ่านเอาเวลาตอนนี้ไงฮะ <laughs> ผมตาไวอยู่แล้ว เก็บสิบสองป๊อกนี้ ไว้ไปตุยในโรงงาน แรกๆก็จะมีแต่ข้างล่างถูกต้อง วิ่งไปสักพักไอ้ข้างบนก็จะมา พี่กระทิงบอก ฉันอย่าร้องไห้นี่เหรอ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่ โอ้ยโอ้โหโอ้ยโดดเร็วหน่อย เฮ้ย ห้ามตายแล้วเออ เฮ้ย ได้เรียบร้อยตายหน้าเส้น อ่ามาละข้างบนจะมาละ จริงๆมันแพทเทิร์นเดิมใช่ไหมแต่ถามนะใครจะจำวะ โอ้ยที่เดิมเลยนี่หว่า เฮ้ยที่เดิมเลยที่เดิมที่เดิม นะ โอ้ ลาเดี๋ยวนะ ดิฉันอยู่กับเกมนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ แล้วนั้นเล่นสองเกมในไลฟ์เดียวด้วยไง เจออีทอมโบนแชมป์เมื่อกี้ก็ปวดหัวพอแล้ว เอื้อหนึ่ง เอื้อ ขอนิดเดียวขอนิดเดียวขอทีเดียวขอทีเดียว <laughs> โอ้ ยิ่งชนยิ่งยากเออ ไม่รู้ว่ายิ่งชนยิ่งยากไหมแต่ก็ มันอาจจะมาด้วยด้วย speed เท่าเดิม แต่แค่ข้างหลังมันดูใหญ่ขึ้นเฉยๆแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบชนสามทีถ้ากระตุยอ่ะอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วว่า ก็รู้อยู่แล้วว่ามันไขว้ เออไม่พ้น ที่เดิม โอ้ยตายเหลือสี่ตัว และดิฉันต้องไปลุยโรงงานอีก ถ้าเกิดว่าข้างห้องเผอิญเปิดไลฟ์นี้ดูอยู่ขออภัยด้วยนะครับ เสียงอาจจะเสียงดังเนี่ยเหตุผลว่าทำไมดิฉันถึงไม่ไลฟ์เวลาที่มีเมียอยู่เมียจะบอกเสียงดัง ใช่ <laughs> มันลุ้นนะ เฮ้ย ขอเถอะ จบเอ้ยโอ้โหเกือบสวยๆแล้วเมื่อกี้ เอาละ stage สุดท้าย เอ้ย เอ้ยเรียบร้อยนึกว่าพ้นแล้วนะ สวยๆหลบกระป๋องเป๊ปซี่อีกแล้วครับท่าน ก็ไม่ต้องโดดก็ได้นี่หว่า ก็พ้นนี่ ไม่พ้น นึกว่าพ้นโธ่เอ๋ย มา ถ้าเป๊ปซี่ดูอยู่ยังไงสนับสนุนได้นะครับ ผมอยู่กับคุณมา สองสาม ชั่วโมงแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอี เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โหปาดหน้าที่เดิม อันนี้อะไรวะอ๋อถังขยะ ไปซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายเอ๊ะ หนีไม่พ้น โอเคออกมาต้องรีบไปนี่เลย อุ้ยเริ่มใหม่โอ้โหโอ้โหอย่างไกล อ๋อก็ไม่ไกลมากนี่หว่า อุ้ย อยากจะหาของในครัวเงยหน้ามาปุ๊บชนประตูชนประตูตู้ ไปแล้วสุดขอบเลย ไป เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาละพ้นละ สามสิบวิอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วเฮ้ย ดิฉันข้ามกระป๋องไปเต็มเลย ไม่เป็นไรดิฉันต้อง <laughs> จะบอกว่าต้องการแค่ห้ากระป๋อง เก็บใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ไม่ต้องเก็บใหม่ขนาดนี้ เฮ้ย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  อ้าวชิปเป๋งตัวสุดท้าย ดิฉันจะต้องมี สามป๊อกไว้ลุยด่านหน้าเหรอเนี่ย ไม่ต้องถึงด่านหน้าครับโอ้ โอ้ยไม่จริง โอ้ย โอ้ยนิดเดียวไหนๆกดและ continue ดีอยากเห็นตอนจบ ได้อ่ะพี่ก็ตั้งใจว่าจะ continue อยู่แล้วแหละเรายังคงต้อง สู้เขาต่อไป เรียบร้อย
หนึ่งชั่วโมงต่อมา
มันทรมานอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวนะ ถ้าเราเซฟแปลว่าถ้าเรากลับมาโหลดยังไงมันก็จะมาอยู่ที่ด่านนี้ใช่ไหมขอแก้เลี่ยนสักที ใช่ครับผมจะเริ่มหนึ่งใหม่ครับ